ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นแน่ ไว้
ຂອບໃຈແມ່ສະລາ ທີ່ລ້ຽງດູຂ້ານ້ອຍ.
ให้แม่สลาอยู่ดีมีแฮงก็ว่าไป
ໃຫ້ແມ່ສະລາຢູ່ດີມີແຮງ.
สุขภาพแข็งแฮง ค้าขายร่ำรวย
ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ.
น้ำขิงเฮ็ดหยังน้อ ย่างไปเบิ่งก่อน กับพ่อนางบัวพากันเฮ็ดหยังบุนี่ เฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ สบายดีน้ำขิง สบายดีพ่อนางบัว เฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
สบายดี
พากันเฮ็ดหยังอยู่
ถอกน้ำให้เพิ่นนี่ใช่หม้อนี่
เออ
ต้มข้าวเปียกเหรอ
เออ สาวเตี้ยก็ต้ม กำลังสิต้มข้าวเปียก
ถอกน้ำให้เพิ่นก่อน
โอ้ ยิงเตี้ยมาเลยพุ้น ยังซอยซี้นบ่นี่ สบายดีเด้อ สบายดี ป๊าดโธ่ เพิ่น
เย็นต้องต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกสู่พี่น้องกินเนาะ เฮ็ดเองเลยบ่นี่นะ ป๊าดโธ่ แม่ครัว จัดการเองเลยมื้อนี้ เห็นแล้วบ่น้องไก่สอนนะมื้อนี้นะ เพิ่นมาเลย
เขาจะมองว่า
เออ ให้พ่อนางบัวถอก โอ้ กล้องใหม่ แจ้งชัดแจ๋วดีเว้ย
ของเบิดบ่
ถอกเบิดแล้วบ่
บ่หลายบ่
เพื่อมันบกเนาะ เพื่อต้มกระดูกหมู น้ำขิงแล้วซอยเวียก สาวเตี้ยเรา ต้มจักกิโลสาวเตี้ยนี่ เออ ต้ม 10 โลเลี้ยงพี่น้องเพิ่นว่ามื้อ <laughs> ขี้ฮอด ขี้ฮอดเจ้าของ อยู่กับน้องคิงบ่แต่ละมื้อนะ ม่วนบ่สาวเตี้ยบ่อยู่ เป็นจั่งใด บ่มี <laughs> ไผเอาให้เสื้อคืองามแท้นี่ เสื้อไผเอาให้คืองามแท้ เสื้อบ่จื่อ คือว่าสาวเตี้ยเอาให้ซะดอก
ซื้อตอนไปซื้อกับเจ้า
เออ จะสิได้นางบัว แล้วหรือว่าได้ไปเฮ็ดซอยกัน ได้แม่ครัวนี่ จัดการโลดแม่ครัวนี่
สบายดี
ได้ให้แม่นางบัวไปเฮ็ดไป สบายดีครับเปิ้ล คือไปเฮ็ดโทรศัพท์เหี่ยบ่ สบายดี สบายดีแม่ซาร่า
สบายดี
เออ อยู่คนเดียวเนาะอันเงาบ่น้ำคิง
เหงา
เดี๋ยวเอาไปไอ้เปิ้นไปบ่ยืนเดี๋ยวจะว่ากับสกึมนี่ เอาเปิ้นไปให้แม่เฒ่าตัวงอกน้ำคิงมานั่งนี่ลูก เพิ่นอยู่เขาเตี้ยเพิ่นไปเวียกหากะมาแต่เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนโบสถ์บ่ได้มีไปอยู่ดอกมีแต่เพิ่นกับน้าสาวอีกคนหนึ่ง น้าสาวอีกคนหนึ่งก็ดูแลเพิ่นเนาะ น้ำคิงมานี่น้ำคิง ป้าให้ป้าทองเฮ็ดมานี่เจ้าน่ะ มาสบายดีแม่ซาร่านี่ เป็นได้บ่เรียกเมื่อบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่
เป็นได้คือบ่เรียกเมื่อ
นะจ๊ะเป็นบ่อยากเมื่อ
มีความสุขบ่อยู่นี่ <laughs> เจ้าในแม่ซาร่าเจ้าก็สิมาแล้วจะเบิดปีนี่
โดย
เพิ่นสิมายาม อันนี้คะแนนว่าบ่คะแนนบ่มีแม่ซาร่า กะบ่ได้อยู่แบบซี่เนาะก็สิอยู่แต่แบบเก่าๆที่จะเคยอยู่กับพ่อเฒ่าเนาะ มันก็สิอาหารการกินก็บ่ได้กินโรงเรียนก็บ่ได้เข้าแม่นบ่
โดย
นั่งลงนั่งลงสิถ่ายเป็นสลาเบิ่ง ขอบ อันน่ะนี่แหละ ถึงบอกว่าเจ้าก็อย่าลืมเด้อความหักที่แม่สลามีให้แล้วก็ ให้ชีวิตนึกถึงเราตลอดเวลาแล้วสิมาแล้วต่อไปเด้เราสิมาอยู่ลาวเด้เราว่าสิมาอยู่ลาวน้ำน้องอันน้ำคิงนะเลี้ยงเราได้อยู่บ่น้ำคิงนี่
เลี้ยงได้
ตักน้ำให้เรากินเนาะ
<laughs> โดย
ตักน้ำให้เรากิน เบิ่งลาวเลี้ยงลาวเราเฒ่าแล้วเราบ่มีแฮงเด้ ต่อไปก็ให้เจ้าเป็นคนเบิ่งลาวบาด เพิ่นว่าเอ้ยสิมาอยู่ลาวเพิ่นว่าดีแล้วคันมาอยู่ลาวก็ดีคือกันเนาะ ก็ดีขึ้นหลายเด้อพี่น้องน้ำคิงตะกี้เราก็บ่ค่อยกล้าเว้าบ่กล้าสบตากับคนเนาะแต่เราก็ดีขึ้นหลายกล้าเว้ากล้าปากแล้วก็ยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสดี อยู่นี่บ่ได้มีไผให้ติ
บ่มี
พอเวลากินก็กินเนาะ
โดย
เซาเตี้ยไปอยู่กินข้าวกับไผ
กินข้าวกับเอื้อยนะ
บัว เสาทา
เอื้อยอันนี้มานอนในนี่เด้
โอ้ฟรีเพิ่นมาหักษาในโบสถ์นี่
โดย
มีหมู่อยู่เนาะ
อืม
เจ้าเตี้ยก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังเพิ่นก็ฮักคือลูกหั้นแหละเพิ่นอยากให้ ไปได้เรียนหนังสือเรียนได้อยู่บ่
เรียนได้อยู่
เป็นเรียนได้ที่เท่าไหร่
ฮะ
ได้ที่เท่าไหร่
ตอนนั้นในที่13หรือ12
13 12ก็โอเคกะปานกลางเนาะก็ได้13 12สไลด์บ่ได้วิชาหยังสไลด์นะ
ส่วนหลายบ่ได้วิชาอันนั้นเลข
หึ
เลข
เลข
โดย
คอยเรียนไปเดียวก็เป็นอันได้เขียนออกก็โอเคเลยแหละ อันได้เขียนออกอยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่เป็นบางตัว
บางโต
โดย
เมื่อคืนนี้ก็แชทกับแม่สลาอยู่เพิ่นก็โทรมาเล่นเพิ่นก็แชทมาเล่นบ่ได้โทรดอกเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาไปเฮ็ดเวียก เพิ่นก็ ซอกึมก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะมาโบสถ์จังได้ถ่ายนะพี่น้องบ่ค่อยได้อัปเดตลงแต่ว่าก็ ถ่ายให้แม่เพิ่นเบิ่งอันนี้เอ้ยฮักอ้ายฮักให้ FC เบิ่งเนาะเพิ่นเห็นหน้าน้ำคิงน้ำคิงก็มาอยู่นี่อยู่ดีมีแฮงสุขสบายดีเนาะ เวลาอยู่เวลากินเวลานอนกับปกติ ก็คืออยู่แบบ เป็นเวลานะพี่น้องมีคนดูแลมีคนใส่ใจก็คือโอเคเนาะเพิ่นก็กำลังแบบกำลังใหญ่เป็นสาวพี่น้องเอ้ย เอาขอบบุญขอบคุณแม่สลาเป็นอยู่บ่สิบ่สอนเคยบอกหลายเทื่อให้ดีๆ ให้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่มีทุกมื้อนี้ได้ต้องคิดถึงบุญคุณเพิ่นเด้อนี่ข้อยก็ให้ชีวิตเจ้ามาอยู่บ่ได้ถ้าแม่สลาบ่คุ้มข้อยเอามาข้อยก็พามาบ่ได้ข้อยก็บ่ได้เอามาซ้ำข้อยก็คาเวียกเนาะอันนี้เพิ่นก็ บอกเอามาดูแลมาช่วยเหลือมาเบิ่งแยงในอีต้นเพิ่นนั่นนี่ก็ข้อยก็เอามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น อันนี้ค่ะบ่ได้แม่สลากับเอื้อยฮักเพิ่นก็เจ้าก็สิบ่ได้มีกินมีอยู่มาอยู่จุดนี้ได้หั้นนะ ก็ประมาณนี้อ่ะขอบคุณเพิ่นแน่ไว้
ขอบใจแม่สลาที่เลี้ยงดูข้าน้อย
ให้แม่สลาอยู่ดีมีแฮงก็ว่าไป
ให้แม่สลาอยู่ดีมีแฮง
สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวย
แต่หลายๆเถื่อยังว่าบ่เป็นอยู่เนาะมาทางนี้น้องบัวมันนี่ มาสบายดีนางบัวมันสบายดีเป็นไงนางบัว
สบายดี
โทรศัพท์ใช้ดีอยู่บ่
โดยใช่ดีอยู่
เอาโทรศัพท์ของสาวกึมให้เพิ่นเนาะเพิ่น อัน
โดย
น่ะเพิ่นของเพิ่นเหียบ่ มาสอนน้องคิงปกติอยู่บ่
โดยสอนมาสอนทุกมื้อ
สอนอันนะฮะเรียนหนังสือฮะ
โดย
และอันเจ้าอันเพิ่นก็ยังเรียนได้อยู่บ่
มันกะ ที่ว่าความจำเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดจำบ่ค่อยได้
คอยเรียนแล้วบ่เป็นหยังก็มาบอกมาสอนนั่นแหละเดี๋ยวก็เป็นดอก อันนั้น อันเอียงเกาะว่าสิถามโทรศัพท์ใส่ไว้ถ่ายวิดีโอยังได้อยู่บ่
หากระทายเมื่อวานนี่แต่ว่ายังบ่ทันได้ส่งยัง ขาน้อย ทักแชทหาเมสลาเพิ่นยังบ่รับเป็นเพื่อนเนาะขาน้อยก็เลยยังบ่ได้ส่งให้เบิ่ง
เดี๋ยวสิบอกแล้วเราเป็นเพื่อนดอกเพราะเราสิบ่ฮับโลเลเพราะว่าเราอันเบิ่งคนแปลกหน้าเราสิบ่ฮับหั้นนะ
โดย
ใส่สินสวยแต่มันเอาดูเสื้อหะคืองามแต่ป้าโธ่
งาม
นางบัวก็ได้ชีวิตใหม่นะแม่สละเนาะสละตายเจ้า สวยแท้เอาไปปิ้นข้างดูปิ้นข้างมาดู บ่มีหน้าท้อง เอาออกดูเสื้อหาปิ้นเอาเด้อ โธ่ สวยได้เพิ่นมาอยู่กับลูกสาวเพิ่นมาสอนลูกสาวเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย บอกบ่พันซีมากอกใส่พร้อม ต้องความจำบ่ดีจักเทื่อ <laughs> บ่อยากเมื่อได้เพิ่นว่าบัวเอ้ยเพิ่นว่าถามว่าเมื่อบ่บ่อยากเมื่อว่าเอาเป็นหยังคือบ่อยากเมื่อจักเป็นหยังเพิ่นว่า <laughs>
สอนแล้วก็ลืมสอนมื้อนี้จำได้อยู่มื้ออื่นมาถามลืมแล้ว
ขี้หลงขี้ลืมนะพอเฒ่าบ่ได้โทรมาลิ้นนะบ่ลืมถาม
บ่มีเน็ต
บ่นี้เน็ตสเตียแต่เราสิไปเติมดอก เมื่อน่ะข่อยผ่าเงินให้เจ้า50,000นำเสลอบ่ได้ให้เจ้าบ่
ให้
จะคือบ่เติมเอา บ่อยากเติมบ่เป็นหยังเดี๋ยวสเตียเราก็ไปอันเติมเน็ตเพราะว่าเราอันมันอันยังบ่ได้ไปเติมอัน มันอันน่ะเสียรายเดือนนะพี่น้องของเพิ่นนะก็บ่เป็นหยัง ดีแล้วลิ้นบ้างบ่ลิ้นบ้างโทรศัพท์นะมันจะได้สมองดีๆคันลิ้นแต่โทรศัพท์หลายมันก็บ่จื่อ
ตอนบ่ลิ้นจื่อได้อยู่
แน่ตอนบ่ลิ้นโทรศัพท์มันจื่อได้แม่นบ่
จื่อได้
เพราะว่าเจ้าเอาสมองจะไปจดจ่อกับโทรศัพท์กับ TikTok กับ Facebook เจ้าก็เรียนบ่ได้เข้าใจบ่เพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลาว่างให้ทาง ตัวเองนำเนาะบัวเนาะ
โดย
ก็สิประมาณนี้เนาะถ่ายคลิปอันให้เอื้อซาลาเบิ่งก็จะโอนๆหน่อยหนึ่งก็บ่เป็นหยังก็คลิปนี้สะบัวกับสาวกึ่มก็สิ ขอลาทุกคนไปเนาะขอบบุญขอบคุณแม่ฮักเอื้อยฮักพ่อฮัก FC ทุกคนที่ให้กำลังใจสะบัวตลอดมาเนาะได้มีชีวิตได้มีลมหายใจก็ย้อนเอื้อซาลา
โดย
มาต่อชีวิตให้ คันบ่มีเอื้อซาลาก็บ่มีมื้อนี้นางบัวคือนางอันน้ำคิงคือกันคันบ่มีแม่ซาลาก็บ่ได้มาอยู่แบบซี่เนาะ
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอาสิปิดคลิปแล้วบัวขอบคุณแม่ซาลาแน่กับ FC
ข้าน้อยขอบคุณขอบคุณทางแม่สลาหลายๆเด้อที่ว่าได้มาช่วยชีวิตของข้าน้อยให้ได้อยู่ถึงทุกวันนี้เนาะที่ได้อยู่กับลูกกับผัวกับครอบครัวของข้าน้อยที่ข้าน้อยฮักถ้ามีแม่สลาข้าน้อยคือสิมีมื้อนี้ข้าน้อยก็ดีใจหลายเนาะที่ มีแม่สลาและได้ฮักมือฮักของแม่สลามาช่วยข้าน้อยเนาะข้าน้อยขอบคุณขอบคุณทางแม่ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้แม่มีสุขภาพที่ดีเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ธุรกิจการงานราบรื่นทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่สลา
สาธุนะโอเคพี่น้องเอ้ยสาวกึมกะสาวกึมเองกะขอบบุญขอบคุณเนาะเอสลาตลอดมาที่สาวกึมเป็นสะพานบุญแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามสาวกึมตลอดมาพี่น้องหนาวๆเนาะก็แต่งตัวหนาวๆหน่อยหนึงเนาะ อันนี้กล้องสดเด้อพี่น้องจะตกใจเนาะพี่น้องเนาะกะขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนสาวกึมอาจสิบ่ได้ออกมาถ่ายดูแต่ก็คิดฮอด FC ทุกคนเด้อและขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้การติดตามตลอดมาเนาะ ซื้อโทรศัพท์ก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องราคา10,000กว่าบาทพอได้ใช้ตอบแชทขายออนไลน์แล้วก็พอได้มาอัดคลิปกับ FC ทุกคนเนาะ ซอกกึมซื้อ vivo V60 เนาะก็ใช้ดีอยู่พี่น้องเอ้ยตะกี้ไว้ซื้อ iPhone บ่มีเงินปานใดก็เลยอ่ะผ่อนตัวนี้ไปได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องมื้อนี้ก็พาน้องไกสอน ไปหาหมอที่ขอนแก่นศรีนครินทร์ไปต่อยาอ้วนไปคีโมไปให้เคมีบำบัดเนาะพาเพิ่นไปหาหมออีกรอบสองพี่น้องเอ้ย แล้วได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปหาเพิ่นเนาะไป เดี๋ยวนะกดบอลได้นอสต็อปนี่
เออเศร้าแล้วว่าใครเศร้าแล้ว
สบายดีน้องไกสอน โทรแน่บ่พี่น้องให้น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะเดี๋ยวมื้อสิพาเพิ่นไปหาหมออีกตอนบ่ายไปอันขอนแก่นศรีนครินทร์เนาะ ไปคีโมดีขึ้นหลายแล้ว
ไปไหนมาบ้านโคกเรื่อยๆเนี่ยที่เป็นเคยบ้านโคกได้
ไปเกิดบ้านโคกได้ผู้สาวหลายซ้ำเนาะ อันนี้ก็แม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อสาวมีแต่ผู้สาวเด้อเด้อ
สบายดี กับประมาณแล้วสักกึมกะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในมื้อสิพาน้องไกสอนไปหาหมอไปคีโม อีกรอบสองเนาะก็อาการเราก็ดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะคันเราบ่ได้ไปคีโมเราอาจสิบ่รอดเพราะว่าเรากับ น้ำในสมองก็หลายแล้วเลือดเริ่มคั่งแล้วเอ้ยบ่แม่นน้ำในสมองมันเริ่มแบบ หลายเนาะพี่น้องก็เพิ่นก็ดีขึ้นหลายตอนนี้ก็สว่าได้ชีวิตใหม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ และก็ติดตามตลอดมา ขอให้ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดปี คลิปนี้ก็จะได้ขอลาทุกคนไปก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีพี่น้อง